สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไม ยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่เดียวทาโร่ตะโกนด้วยน้ำเสียงวิตก ก่อนจะกระโดดเข้าไปกลางวงของศัตรูถึงกระนั้นก็ยากจะรับมือกับอันตราย หลังจากถูกโยนเข้าไปในความมืดกระทันหัน คนถือหอกร้อนจนแดงฉาน ย้ายตำแหน่งอย่างใจเย็น ก่อนจะแทงจากด้านข้าง เอริเผยรอยยิ้มบาเรียศักดิ์สิทธิ์บวกซ้อน บาเรียลอยเรืองแสงหลายแผ่น ช่วยป้องกันเดียวทาโร่ บาเรียทรงหกเหลี่ยมปรากฏตามพิกัดที่ระบุโดยไม่ได้ลอยมา จนกระทั่งพวกสาวกศพขี้เถ้าก็ยังรับมือไม่ได้ ปลายหอกลื่นไปตามพื้นผิวของบาเรีย ซึ่งปรับองศาไว้ รวมถึงรับดาบใหญ่กับดาบอัศวินแบบซึ่งซึ่งหน้า แล้วยิ่งไปกว่านั้น ระเบิด ระเบิดกำหนดทิศทางของบาเดีย อัดพวกสาวกศพขี้เถ้าปลิวกระเด็นไปด้วยคาถาคำเดียว ทันใดนั้นสวรรค์ทั้งปวงก็ได้กระทั่งเวทมนต์รักษาธาตุแสงที่จะคลายสถานะผิดปกติขอบใจนะโซโซแสงกลับมาสู่ดวงตาของเรียวทาโร่เขามองโซโซที่อยู่ในบาเรียหลายชั้นและหันหนึ่งในพัดเหล็กคู่มาทางเขาเองด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความไว้ใจเรียวทาโร่รู้ดีว่าเวทบาเรียไม่ใช่จุดน่าชื่นชมเดียวของเพื่อนพ้องที่ไว้ใจได้เหมือนคาวริที่แม้จะเป็นนักเยียวยาแต่เธอใช้ความพยายามเกินธรรมดาจนแม้แต่เวทบาเรียและเวทสายสนับสนุนก็ยังไปถึงระดับสุดยอดอยากคุยกับเอริอีกสักครั้งไม่รู้เลยว่าโซโซต้องพยายามเรียนรู้ skill เวทมนต์ขั้นสูงมากเท่าไหร่เพื่อความปรารถนานั้นแม้แต่ตอนนี้ก็ยังตั้งรับอยู่ในบาเรียหลายชั้นที่แข็งแกร่งหนังประการเหล็กรวมถึงปกป้องความเยียวยาพวกสัตว์อสูรลูกน้องที่ต่อสู้กับสาวกศพขี้เถ้าซึ่งมีจำนวนมากกว่าเป็นเท่าตัวมิหนำซ้ำถ้ามีโอกาสเธอก็จะใช้กรงหมื่นปีศาจกักขังและทำลายความต่างชั้นของกำลังรบชั่วคราวหรือไม่ก็เชือดด้วยบาเรียศักดิ์สิทธิ์บวกเปลวเพลิงที่จะเผาภายในบาเรียด้วยความร้อนสูงหรือบาเรียศักดิ์สิทธิ์บวกสายฟ้าที่จะทำให้บาเรียเต็มไปด้วยสายฟ้าฟาดพ่ายแพ้ความอึดรวมถึงเวทเฉพาะตัวที่ทรงพลังและมีร้อยแปดพันเก้าของพวกกึ่งสาวกจนโค่นล้มได้ไม่มากหลังการโจมตีกระทันหันในครั้งแรกเธอเป็นผู้นำของเหล่าสัตว์อสูรลูกน้องรวมถึงเป็นกองหลังที่รับผิดชอบการป้องกันและสนับสนุนแม้จะต้องรับมือสาวกศพขี้เถ้ากว่าสองในสามก็ยังรักษาสถานการณ์ให้เสมอกันได้เรียวทาโร่จึงมองไปข้างหน้าอย่างไว้ใจสายตาของโซโซเบี่ยงไปทางเอริเกิดรอยร้าวบนสีหน้าของเอริเมื่อเห็นสายตาที่มองตนโซโซปกป้องได้สนับสนุนได้ทำไมแววตาถึงเปี่ยมความมั่นใจทำไมแววตาถึงสงบนิ่งด้วยความภูมิใจในตัวเองทำไมทำไมอย่ามาเหลืองไปหน่อยเลยหน้ายายโซโซเส้นเลือดปูดขึ้นมาบนหน้าผากของเอริทำนองโมโหแล้วนะเธอตะโกนเสียงสั่นด้วยความหงุดหงิดทว่าโซโซกับยิ้มอย่างมีความสุขตอบเพราะเข้าใจแล้วว่าในที่สุดเอริก็เมินตัวเธอเองไม่ได้อีกต่อไปไม่ใช่บุคคลที่เธอไม่เห็นค่าอีกแล้วเพราะกลายเป็นศัตรูที่เธออดกระแทกความโกรธใส่ไม่ได้เดี๋ยวฉันจะทำลายบาเรียขยะนั่นเองเอริบินขึ้นรวดเดียวไปเหนือศีรษะเพื่อจะทำลายรอยยิ้มของโซโซที่เธอมองเป็นไปในเชิงยั่วยุให้เป็นผุยผงไปพร้อมกับบาเรียสาวกมีความสามารถในการบินเหนือชั้นฉีกทุกกฎเกณฑ์แม้จะถูกความเร็วของมนุษย์หมาป่าไล่ตามทันเมื่ออยู่บนพื้นดินแต่ศึกกลางอากาศจะเป็นคนละเรื่องกันยิงเวสลายแบบปูพรมจากพื้นที่ที่ได้เปรียบอย่างมากแต่ว่าในขณะที่ยังบินไปไม่กี่เมตรโอ้ยเสียงร้องเดียวกับโซโซดังออกมาจากปากของเอริเหมือนเป็นการแก้แค้นมายาโทษแรงกระแทกที่อาจใส่กลางกระหม่อมเต็มๆทำให้สติสั่นคลอนไปชั่วพริบตาหนึ่งเธอตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นถูกสัตว์อสูรอ้อมมาอยู่เหนือศีรษะโดยไม่ทันสังเกตเห็นหรอก็ไม่เห็นอะไรอยู่ตรงนั้นไม่สิถ้าเพ่งดีๆจะมองเห็น บาเรียล่อตัวตนแท้จริงของสิ่งที่กระแทกกลางกระหม่อมของเอริคือบาเรียใสขนาดเท่าเหรียญเงินเล็กเทคนิคต่อสู้ด้วยบาเรียแบบเฉพาะตัวของซูซุทางวงกตเทคนิคการต่อสู้ที่จะกีดขวางการเคลื่อนที่โดยโปรยบาเรียที่เล็กจิ๋วและโปร่งใสกระจายไปทั่วเส้นทางรวมถึงบริเวณโดยรอบของศัตรูจุดอันตรายคือยิ่งอีกฝ่ายเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางเร็วแค่ไหนก็จะยิ่งกลายเป็นกับดักที่ล่อให้ทำลายตนเองมากขึ้นเท่านั้นกล่าวคือเอริพุ่งเข้าใส่บาเรียด้วยตัวเองฮ่าฮ่าฮ่าซื่อบื้อชะมัดไม่ต้องดูก็รู้ว่าการสบถเหมือนไม่สบอารมณ์นั้นมาจากการที่พวกสาวกศพขี้เถ้าที่เข้ามาล้อมโจมตีเรียวทาโร่ถูกตบร่วงกลางทางหรือไม่ก็หน้าผากกระแทกกับอะไรบางอย่างจนล้มคว่ำเรียวทาโร่อาศัยช่องโหว่นั้นเชือดอย่างไร้ปราณีสติของเขาจดจ่ออยู่กับพวกสาวกศพขี้เถ้าไม่ใช่เอริอย่างแน่นอนทว่าจังหวะดีเกินจนรู้สึกเหมือนตัวเองโดนว่าอารมณ์หายวับไปจากหน้าของเอริถ้างั้นก็ลองคุ้มกันดูนะเธอห่อตัวเองไว้ด้วยปีกสีเทาเหมือนนางไหมก่อนจะสร้างกำแพงป้องกันเชิงรุกซึ่งจะทำให้ทุกการโจมตีสลายเป็นผุยผงโดยใช้เวทสลายเต็มพิกัดแล้วในขณะเดียวกันมายาโทษเสียงข้างไร้แสงฝุ่นผงก็รัวร่ายเวทธาตุมืดด้วยความเร็วที่ไม่ธรรมดาคราวนี้เวทมนต์แทรกแซงประสาทสัมผัสและทำให้หลอนเจ็บปวดสาหัสไปทั้งตัวถูกร่ายใส่ชิซุคุเวทมนต์ที่จะทำให้หลอนได้ยินเสียงกรีดร้องลั่นจนแทบเสียสติถูกร่ายใส่เรียวทาโร่เวทมนต์ปิดกั้นทัศนวิสัยด้วยความมืดและเวทมนต์ซึ่งทำให้พลังเวทในเวทมนต์ที่ได้อยู่กระจัดกระจายหายไปถูกร่ายใส่ซูซุได้ยินเสียงโอดครวญเบาๆดังมาจากชิซุคุความหูไวก็ทำให้เรียวทาโร่ร้องอย่างทุกข์ทรมานแล้วเอามืออุดหูซูซุมองไม่เห็นอะไรแต่เข้าใจด้วยความรู้สึกว่าบาเรียหลายชั้นที่คุ้มกันตัวเองอยู่เริ่มอ่อนแอลงและกำลังจะพังทลายไปในชั่วพริบตาเธอจึงสะบัดพัดเหล็กคู่เบาๆเหมือนเต้นระบำระบุพิกัดสวรรค์ทั้งปวงรวมเป็นหนึ่งบาเรียศักดิ์สิทธิ์บวกป้อมปราการคลายสถานะผิดปกติพร้อมกันทั้งสามคนแถมยังได้บาเรียหลายชั้นที่ป้องกันตัวเองใหม่อีกครั้งทันทีเอริกับโซโซประสานตากันอืมจะปกป้องนะเอริไม่ถอยไม่พึ่งพิงและด้วยความเท่าเทียมจังหวะหนึ่งให้หลังแสงสีเทาที่ทำลายผู้อื่นและแสงสีส้มที่พิทักษ์ผู้อื่นก็กำลังพุ่งผ่านไปทั่วสมรภูมิแสงพลังเวทสองสีสว่างและถูกกดทับซ้ำไปซ้ำมาเหมือนขัดแย้งกันอยู่รอบตัวชิซุคุนี่ก็ถือว่าเป็นการคุยในแง่หนึ่งละมั้งชิซุคุคิดเช่นนั้นอยู่ในใจและยิ้มเรียวทาโร่ก็เช่นกันเขาปล่อยให้การป้องกันเจตนาร้ายของเอริเป็นหน้าที่ของซูซุไม่ว่ายังไงก็วางใจไม่ได้ตอนนี้ต้องจดจ่อกับไอ้งั่งที่อยู่ตรงหน้ายกระดับชั่วพริบตาหลบเสียงคำรามมังกรแสงและยิงกวาดมาด้วยการเสริมความแกร่งขั้นสุดชั่วขณะซึ่งทำงานพร้อมกับย่นระยะเธอปรากฏในสถานที่ที่ห่างไปเกือบสิบเมตรในชั่วอึดใจเดียวจากนั้นก็หมุนตัวด้วยขาขวาทันทีโดยไม่มีเวลาให้หยุดพักหายใจจงไหลทะลักดาบอัศนีเธอฟันสาวกศพขี้เถ้าสองตนที่กระชั้นชิดเข้ามาจากทางด้านหลังด้วยวิชาชักดาบพร้อมหันไปมองหลังแม้สองตนจะระวังดาบบุผาเลยหลบโดยหยุดชะงักทันทีเหมือนเมินเฉยแรงเฉยแต่เธอคาดเรื่องนั้นไว้แล้วลักษณะเฉพาะของดาบสีนิลคือการทำให้ตัวแข็งทื่อชั่วขณะจากสายฟ้าที่ได้โจมตีซ้ำกองสามดาบบุผาตรงตามที่เล็งสองตนที่ถูกทำให้เคลื่อนไหวช้าลงเล็กน้อยโดนดาบผู้ทมิฬที่พุ่งมาจากข้างหลังฟันขาดเป็นสองท่อนตั้งแต่ศีรษะถึงหว่างขาเท่านี้ก็เชือดไปห้าตนไม่รู้ว่าควรจะใช้คำว่ายังเหลือหรือคำว่าหมดไปแล้วกับกึ่งสาวกสามสิบตน ดาบผู้ทมิฬบวกร้อยเล่มสิบดาบรวมเป็นหนึ่งกลุ่มเรียกว่ากองหนึ่งร้อยดาบจึงรวมเป็นสิบกองใช้กองที่หนึ่งคุมกันดาบที่เหลือรับมือสาวกศพขี้เถ้าตัวละสามเล่มยุทธวิธีต่อสู้ที่อย่างน้อยก็หยุดการเคลื่อนที่ได้แถมตอนนี้ถือว่าได้ผลดีแค่ดาบผู้ทมิฬไม่พอที่จะจัดการได้แล้วสินะสาวกศพขี้เถ้าไม่ใช่หุ่นเชิดแต่เป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ที่มีเทคนิคและทฤษฎีต่อสู้ก่อนตายจึงย่อมระวังและรับมือกับท่าโจมตีและเทคนิคที่เคยเห็นแล้วครั้งหนึ่งแต่กระนั้นดาบผู้ทมิฬสำหรับห้าตนกองที่สามก็รับมือได้สบายๆดาบผู้ทมิฬประมาณห้าเล่มถูกทำลายด้วยเวทเฉพาะตัวประเภททำลายด้วยแรงสั่นสะเทือนและเวทสลายที่ชาร์จโดยให้เพื่อนพ้องเสียสละเพื่อถ่วงเวลาแต่จำนวนความเสียหายของทั้งคู่ยังห่างกันชิซุคุจึงเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบกว่าเทพฤทธิ์บวกสิบปีกทะยานฟ้าการฟันโจมตีด้วยแสงอานุภาพรุนแรงถูกปล่อยออกมาเป็นวงกว้างเพื่อไม่ให้มีที่หนีรวมถึงกระสุนแสงจากมังกรแสงที่สาดกระหน่ำลงมาจากเหนือศีรษะดังพายุฝนจากมุมคนภายนอกนั่นเป็นแสงสีขาวเงินจำนวนนับไม่ถ้วนที่สวยงามอย่างแน่นอนแม้จะเป็นภาพที่น่ากลัวจนขนลุกสำหรับชิซุคุก็ตามนั่นเป็นแสงเสื่อมสลายที่ทำให้ส่วนที่ฉลับโดนหายเกลี้ยงขำไม่ออกเลยจริงๆที่ท่าประจำของเขาเป็นท่าไม้ตายทุกท่าแต่ต้องก้าวไปข้างหน้าเชื่อมั่น artifact ที่ได้รับจากคนรักก่อนจะก้าวเข้าสู่มรณาเขตดาบหนึ่งและดาบสามดูดนภาดาบเจ็ดถึงดาบห้าแยกนภาดาบผู้ทมิฬสองเล่มพุ่งไปข้างหน้าในแนวทะแยงฟังก์ชันดูดจากแทรกแซงแรงโน้มถ่วงของดาบสีนินช่วยเบี่ยงวิถีโคจรดาบแสงสองเล่มซึ่งกระชั้นชิดมาจากตรงหน้าให้แยกออกเป็นทางซ้ายขวายิ่งไปกว่านั้นพายุฝนกระสุนแสงที่สาดลงมาจากเหนือศีรษะก็โดนป้องกันโดยดาบผู้ทมิฬสามเล่มซึ่งกลายเป็นร่มล่องหนด้วยฟังก์ชันแยกจนเกิดภาพเหมือนกระสุนแสงหลบชิซุคุเองเธอวิ่งผ่านเส้นทางที่เปิดออกรวดเดียวด้วยฉับไวแล้วย่นระยะซึ่งทำให้ไปถึงความเร็วสูงสุดโดยไม่ต้องมีท่าเตรียมมองการเคลื่อนไหวของชิซุคุออกหมดแล้วแขนขวาที่โดนฟันเมื่อคู่นี้หายสนิทแล้วกระทั่งความสามารถฟื้นฟูก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งหากไปถึงเวทเฉพาะตัวประเภทฟื้นฟูของสาวกศพขี้เถ้าบาดแผลระดับฟันเอ็นขาดก็จะหายไปภายในไม่กี่วินาทีมือที่ถือดาบศักดิ์สิทธิ์ฟันลงมาอย่างรวดเร็วแล้วสิ่งที่ลงมาพร้อมกันคือขาหน้าของมังกรแสงแม้เล็บแต่ละอันที่ได้จากความคมกริบจากดาบทะยานฟ้าจะน่ากลัวแต่มันถูกบดบังเมื่ออยู่ต่อหน้ามวลมหาศาลและแสงทำลายล้างความหนาแน่นสูงพอชัดเจนเลยว่าจะถูกบดขยี้ก่อนถูกฉีกกระชากดูเหมือนโคคิจะคิดว่าต่อให้ตายก็คืนชีพได้แต่ถ้าร่างกายเนื้อหายไปแล้วจะทำเรื่องนั้นได้หรือเปล่าไม่สิน่าจะไม่ได้คิดรายละเอียดอะไรสินะพอไม่เข้าทางนี้เนอะชิซุคุมองด้วยแววตาเฉียบคมก่อนจะออกคำสั่งทำนองบอกว่าฉันต่างหากที่มองนายออกกองสามรวมตัวป้องกันกระแทกทลายไปดาบของดาบผู้ทมิฬจับกลุ่มเป็นวงกลมก่อนกลายเป็นโล่กลมรับขาหน้าของมังกรแสงทันใดนั้นออร่าสีฟ้าก็ระเบิดออกตอบโต้การโจมตีจากมวลมหาศาลด้วยคลื่นกระทบจากฟังก์ชันสับเปลี่ยนพลังเวทเป็นแรงกระแทกของดาบสีนินแน่นอนว่ามีผลชั่วพริบตาเดียวทว่าชั่วพริบตาเดียวก็เพียงพอปลดเขตแดนต้องห้ามใช้เวทมนต์ยกระดับเดิมเธอก้าวต่อไปข้างหน้าระหว่างฟังเสียงดังสนั่นของกองที่สามซึ่งถูกอัดกระแทกพื้นอยู่ข้างหลังเธอวิ่งผ่านช่องว่างระหว่างพายุฝนกระสุนแสงก่อนจะปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าโคคิเหมือน teleport โดยทิ้งไว้เพียงร่องรอยจางๆและเสียงฝีเท้าที่เตะพื้นอย่างปราดเปรียว ดาบบุปผาอัศนี วิชาชักดาบในสภาพยกระดับตัดผ่าพื้นที่และสายฟ้าที่ไล่โจมตีต่อการโจมตีที่ทำให้ไม่เห็นวิถีดาบและควรจะเรียกว่าท่าไม้ตายถูกปล่อยออกมาด้วยความตั้งใจที่จะฟันเกาะศักดิ์สิทธิ์ให้แยกออกเป็นสองส่วนเขาตอบสนองท่านั้นคงเรียกว่าสมกับที่เป็นผู้กล้าละมั้งได้ยินเสียงปะทะกันของโลหะแข็งจนเกิดประกายไฟดาบศักดิ์สิทธิ์รับการโจมตีตัดผ่าอากาศได้ทั้งหมดแถมเกาะศักดิ์สิทธิ์ก็สะท้อนสายฟ้าฟาดด้วยทว่าชิซุคุกลับไม่ตกใจหรือวิตกเพราะรู้ความต่างของ status อยู่แล้วเสียงใสดังก้องกังวานดาบสีนิลลื่นไปตามใบดาบของดาบศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะฟันขึ้นโคกิเอี้ยวศีรษะหลบทันทีเขารู้สึกร้อนเผาตามวิถีฟันดาบที่เฉียดแก้มตอนนั้นเองดาบยาวเล่มที่สองฝักก็อาจเข้าใส่ข้อเข่ากระแทกทลายปลายดาบศักดิ์สิทธิ์พอจะแทรกกลางได้อย่างเฉียวเฉียดจึงเลี่ยงไม่ให้ข้อต่อแตกได้แต่กลับทำให้มือที่ถือดาบศักดิ์สิทธิ์ชาจนการเคลื่อนไหวเชื่องช้าไปชั่วพริบตาหนึ่งชิซุคุอาศัยช่องโหว่นั้นกระหน่ำฟันในแนวเฉียงเหมือนเล่นเทปย้อนกลับทว่าก่อนหน้านั้นนิดเดียวอยู่ดีๆสัญญาณเตือนภัยของสัญชาตญาณก็ดังลั่นเธอจึงหยุดชะงักโดยเมินเส้นเอ็นที่เจ็บในเวลาเดียวกันกับตอนที่ชายตามองเห็นแสงสีเงินเจิดจ้าสาดส่องลงมาเธอก็กระโดดไปข้างหลังโดยไม่สนใจข้อเท้าที่ปวดร้าวทันใดนั้นแสงสว่างวาบก็ผ่านบริเวณที่เธอเคยอยู่จนถึงเมื่อชั่วพริบตาที่แล้วสิ่งที่เหมือนกำแพงขวางกั้นระหว่างโคคิกับชิซุคุนั้นคือเสียงคำรามของมังกรแสงซึ่งอ้าปากหันมาจากด้านข้างในท่าหมอบอยู่กับพื้นแม้สัดส่วนจะถูกบีบอัดให้เล็กลงเพราะเกรงจะทำให้ตัวโคคิเองติดร่างแหไปด้วยแต่การบีบอัดยิ่งทำให้อานุภาพสูงมากขึ้นถึงขั้นทันทีหลังจากปะทะตึกรับฟ้าที่อยู่ห่างไปหลายกิโลเมตรเข้าจังๆแล้วก็ยังทะลุต่อไปถึงกรมอาคารที่อยู่ข้างหลังด้วยสมกับที่เป็นชิซุคุแก่งชะมัดเมื่อกี้แอบกลัวตัวสั่นเลยล่ะนายอ่อนแอลงนะเสียชื่อสำนักใหญ่กระชีหมดหลังจากพลังลมหายใจหายไปโคคิกับชิซุคุก็ประสานสายตากันอีกครั้งแววตาของโคคิละมุนเล็กน้อยแต่ของชิซุคุกลับเย็นชาดังน้ำแข็งถึงกระนั้นก็โจมตีไม่ได้จริงเพราะวิชาสำนักใหญ่กระชิไม่มีทางจะรับมือ status ของโคคิได้รู้อย่างนี้ควรจะถอดฝักดาบด้วยมือซ้ายเหมือนชิซุคุดีกว่าทว่าสิ่งที่โคคิพึ่งพาไม่ใช่วิชายาเอกชิที่เรียนมาด้วยกันแต่เป็น status ที่ได้มาจากเทพเจ้ายังไงการตำหนิเป็นในๆและการเรียกร้องขอให้นึกถึงศักดิ์ศรีก็สื่อไปไม่ถึงโคคิใช้นิ้วเช็ดแผลบนแก้มและขมวดคิ้วน่าสงสารโดนล้างสมองจนไม่รู้กระทั่งความต่างของความสามารถแล้วงั้นหรอเขาคงจะมั่นใจในมังกรแสงร้อยเปอร์เซ็นต์แถมยึดติดกับความเก่งรอบด้านที่ได้มาจากการเสริมแกร่งพิเศษและพลังเวทที่ไร้ขีดจำกัดจนไม่ได้สนใจเลยว่าวิชาดาบถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ปล่อยให้นากุโมะทำอีกเป็นครั้งที่สองจะฟื้นคืนชีพและคลายผลล้างสมองแล้วคราวนี้ฉันจะปกป้องชิซุคุเองนะช่างเป็นถ้อยคำที่ว่างเปล่าและไร้น้ำหนักแถมยังกวงเหลือเกินชิซุคุถอนหายใจด้วยสีหน้าละอาถึงขีดสุดเมื่อเห็นสภาพของเพื่อนวัยเด็กที่ทนมองไม่ไหวเธอก็ตอบกลับไปด้วยความรู้สึกเหมือนแม้จะรู้ว่าสื่อไปไม่ถึงก็ยังอดพูดไม่ได้ปกป้องหรอ นายบอกฉันอย่างนั้นมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วแต่พูดตามตรงไม่เคยคิดว่าได้รับการปกป้องในสักครั้ง งั้นเหรอ ไอ้นากุโมะถึงกับปลอมแปลงความทรงจำเลยล่อแม้ชิซุคุจะจำไม่ได้แต่ฉันอยู่เคียงข้างและปกป้องชิซุคุเสมอแต่ต่อให้บอกอะไรกับชิซุคุในตอนนี้ก็คงเปล่าประโยชน์สินะนั่นเป็นคำพูดของฉันต่างหากล่ะภาพของบาดแผลบนหน้าเก๊กหล่อที่สมานได้ในชั่วพริบตารวมถึงถ้อยคำที่ไม่ใช่ผลจากการล้างสมองแต่น่าจะคิดอยู่แล้วเป็นปกติทำให้ชิซุคุขมวดคิ้วโคคิชูดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นในที่สุดก็ชินขึ้นมาหน่อยแล้วมังกรแสงเพิ่มความสว่างโคคิเองก็ไม่มีเวลาฝึกพลังใหม่ให้เชี่ยวชาญเช่นกันผู้กล้ามีเซนส์การต่อสู้ในระดับสูงสุดเขาปรับให้เทพฤทธิ์บวกพันเปลี่ยนเหมาะสมที่สุดในระหว่างต่อสู้ถึงกระนั้นชิซุคุไม่ใจดีมากพอจะให้เวลานั้นดาบผู้ทมิฬกองที่หนึ่งมาล้อมรอบเตรียมจู่โจมและกำลังจะพุ่งเข้าไปจังหวะนั้นเองชิซุคุพุ่งไปข้างหน้าเพื่อหลบได้ยินเสียงตัดผ่าลงมาจากข้างหลังจากนั้นก็ม้วนหน้าไปอยู่ในท่าคุกเข่าอย่างรวดเร็วแต่เบื้องหน้ากลับเป็นปลายดาบผู้ทมิฬเธอเบี่ยงศีรษะด้วยความรู้สึกขนลุกชูชันทันใดนั้นบาเรียเรืองแสงก็เข้ามาแทรกแล้วช่วยปัดปลายดาบคมกริบพอหันไปมองก็เห็นดาบผู้ทมิฬอื่นๆถูกรับไว้ด้วยบาเรียต่อให้ไม่หนีดาบก็มาไม่ถึงตัวแต่ไม่อาจจะวางใจได้เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าดาบพูดถึงขั้นโจมตีเจ้านายได้โดยง่ายดาบผู้ทมิฬสั่นเหมือนสับสนพลังเวทสีเทาที่ห่อหุ้มใบดาบถูกแสงสีส้มซ้อนทับและหายไปทันทีขอโทษนะชิซุชิซุไม่ทันไม่เลยทันอยู่ช่วยป้องกันให้ใช่ไหมล่ะเธอตอบกลับพลางเดาด้วยโทรจิตจากโซซุอย่างนี้นี่เองในเมื่อดาบผู้ทมิฬเป็นโกเลมมีชีวิตสถานะผิดปกติก็จะใช้ได้ผลแม้จะใส่ต้านประกาศสิทธิเทพไว้แต่ความสามารถรับรู้ของดาบผู้ทมิฬคล้ายการมองเห็นและการได้ยินเพราะวิธีตรวจจับวิญญาณไม่สามารถรับรู้ถึงสิ่งที่ไม่มีวิญญาณอย่างสาวกได้ด้วยเหตุนั้นแม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะไม่มีตาและหูแต่เวทมนต์ประเภทส่งผลกับประสาทสัมผัสทั้งห้าก็ยังสามารถใช้ได้ผลมีเพียงตาเฉียบแหลมของเอริที่สังเกตเห็นเรื่องนั้นคงจะเป็นการเล่นทีเผลอสำหรับซูซูด้วยแน่นอนว่าการกราดยิงเวทธาตุมืดก็ย่อมโดนสัตว์อสูรลูกน้องด้วยจึงเริ่มปรากฏให้เห็นความต่างระหว่างโซโซซึ่งในที่สุดก็ใช้เวทเยียวยาได้ตามขอบเขตการป้องกันที่เพิ่มขึ้นกับเอริผู้มีอาชีพ Necromancer ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดของธาตุมืดอีกฝ่ายหนึ่งมีพลังเวทไร้ขีดจำกัดส่วนโซโซต้องพึ่งฟังก์ชันฟื้นฟูจาก artifact และยารักษาความแตกต่างเกิดจากรอยต่อในการเติมพลังเวทจึงเริ่มแสดงผลเล็กน้อยเธอเลยรับมือด้วย barrier ที่เร็วกว่าการคลายผลอย่างไรก็ตามหมดเวลาให้โคคีคิดแล้วเทพฤทธิ์บวกผันเปลี่ยนเสกสร้างบวกทัพมังกรแสงมังกรเล็กๆหลายตัวกำเนิดออกมาจากมังกรแสงร่างยักษ์แต่ละตัวยาวประมาณหนึ่งเมตรแน่นอนว่าทุกตัวเป็นมังกรแสงตัวน้อยที่สร้างขึ้นมาด้วยเทพฤทธิ์น่าจะมีประมาณห้าสิบตัวปัญหาคือจัดการได้ไม่ทันท่วงทีโคคิประกาศเช่นนั้นก่อนจะหันไปดาบศักดิ์สิทธิ์ไปทางชิซุคุชิซุคุจะทำให้จบแค่นี้แหละคงจะรอดผ่านการโจมตีพร้อมกันมากขนาดนี้ไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะคงเจ็บแต่เดี๋ยวฉันจะดูแลเองฉะนั้นหลับให้สบายได้เลยทัพมังกรแสงตัวน้อยบินขึ้นฟากฟ้าปากของพวกมันก็เก็บแสงเสื่อมสลายไว้พร้อมกันและก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ